คุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ยืนตรงนี้เลยก็ได้
ได้ได้ทางนู้นมันย้อนย้อนแสงมาดีกันเดี๋ยวผมสลับ
ครับ เจ้าภาพขอขอบเชิญด้วยความเคารพครับ
ช่องกว้างๆเลย
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ สารพัดสี่สี่ สารพัดสี่ ครับเจ้าภาพขอขอบคุณนะครับทั้งสี่ท่านที่เกียรติทางเจ้าภาพทอด ทอดผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์ พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับเจ้าภาพขอขอบคุณนะครับทั้งสี่ท่านที่เกียรติทางเจ้าภาพทอดผ้าไตรบังสุกุล ครับลำดับต่อไป ก็ผมขอเรียนเชิญ เรือโทเอกวิรัตอาจยุทธผู้ช่วยนายทหารกำลังพล กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินครับขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านทอดผ้าไตรบังสุกุล ผมขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับเจ้าภาพขอขอบคุณทั้งสี่ท่านนะครับ ปราบปรามสถานีตำรวจภูธรขลุงครับก็ผมขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่าน นะครับทอดผ้าไตรบังสุกุลก็ผมขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ หนูชู การศึกษาสำเร็จการศึกษา นักเรียนจ่าทหารเรือ โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาได้เข้าทำงานในตำแหน่ง พลโจมตี หมู่โจมตี ตอนโจมตีหมวดอาวุธ ร้อยปืนเล็กที่สี่กองพันทหารราบที่เจ็ดกรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธิน และก่อนเสียชีวิตได้ดำรงตำแหน่งสุดท้าย รองผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่สองกองร้อยปืนเล็กที่สองกองพันทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธิน ตามประวัติการปฏิบัติงานของพันจ่าเอกสมเกียรติหนูชู เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างสูงยิ่ง มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารีรักหมู่คณะ รักพี่ รักน้อง รักพระบัญชา และเป็นผู้มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เป็นผู้มีน้ำใจ อันประเสริฐ ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบ ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และสติปัญญาทำงานเพื่อคุณประโยชน์ต่อ ต่อครอบครัวและพวกเราทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง ท่านจากไปโดยไม่มีวันกลับตามธรรมชาติของสังขารของมนุษย์ แต่ชื่อเสียงและบุคลิกอันโดดเด่นยังคงฝังลึกอยู่ในจิตใจของทุกท่าน ที่ได้รู้จักท่านไปอีกชั่วกาลนาน ผลอานิสงส์อันดีงามและบุญกุศลนานาประการที่ท่านได้สะสมไว้ จะนำวิญญาณของรองผู้ บังคับการกรมรหนึ่งกองพลนาวิกโยธินเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไป ผมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์ พระครูสุธรรม วัฒนโนลม เจ้าอาวาสวัดสามัคคีธรรม เป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ครับก็ ช่วงนี้นะ